สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมรายการจัดสร้างนะครับเหรียญจำปีร่ำรวยนะครับปีหกห้านะครับ เป็นเหรียญท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับ สร้างนะครับในวาระครบรอบสองทศวรรษนั่นเองนะครับจำปีสี่ห้านะครับผม หลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับผมก็จัดสร้างนะครับผม ก็ถือได้ว่า เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับของท้าวเวสสุวรรณโนนะครับในปางเทวดานะครับหรือว่าปาง เทพบุตรนั่นเองนะครับก็เป็นเทพที่ประทานพรแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับก็เป็นโอกาสอันดีในการจัดสร้างนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมได้มีการ แกะบล็อกนะครับที่มีความสวยงามนะครับท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับก็เป็นปางเทวดานะครับตั้งแต่ใบหน้าลงมาชุดการแต่งกายต่างๆนะครับ ถือว่าทำบล็อกออกมาได้มีความสวยงามมากๆนะครับสวยงามคมชัดชัดเจนนะครับ ท้าวกุเวรเทพบุตรนะครับเป็นปางถือกระบองเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างปลายกระบองนะครับก็จะเป็น องค์พญาปุริศาสตร์นะครับอยู่ตรงผ้าแพรทองฐานนะครับผมก็เป็น หนึ่งในมหามาตย์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใต้ฐานนะครับจะเขียนคำว่าสองทศวรรษนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญซุ้มเหรียญนะครับก็จะเป็นลายกนกนะครับ ดูนะครับซุ้มเหรียญนะครับก็จะมีความละไม้คล้ายกับจำปีรุ่นเจริญทรัพย์นะครับผมคล้ายกันนะครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ที่ขนาดอยู่ที่สี่เซนติเมตรนะครับเท่ากับเหรียญจำปีสี่ห้าเลยนะครับผมขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผมส่วนด้านหลังเหรียญนะครับก็มีความคล้ายกับเหรียญจำปีสี่ห้าเป็นอย่างมากนะครับ ทั้งบล็อกเหรียญนะครับยันพุทธซ้อนนะครับอยู่ตรงกลางวัดจุฬามณีอยู่ด้านบนสมุทรสงครามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับต่างกันแค่ตัวเลขตัวเดียวนะครับก็คือ สี่ห้ากับหกห้านะครับต่างกันแค่เลขหกกับเลขสี่เท่านั้นเองนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับผม ก็เป็นวาระโอกาสอันดีนะครับผมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พุทธาภิเษกมานะครับเกือบสองปีนะครับ วัดจุฬามณีก็ได้ทำนะครับออกมาให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับร่วมทำบุญนะครับเป็นบุญกฐินวัดจุฬามณีนั่นเองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายการจัดสร้างกันนะครับว่ารายการนี้มีการจัดสร้างเนื้ออะไรบ้างนะครับมีความสวยงามอย่างไรนะครับรายการแรกเลยนะครับที่มีนะครับก็จะเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผมแล้วก็ลงยาขอบจะเป็นสีเขียวนะครับ สร้างอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สวยงามนะครับ ลงยาแดง สังเกตลวดลายนะครับ การคุ้ยพื้นลงยานะครับ จะเป็นการคุ้ยพื้นแบบคุ้ยมือนะครับผมไม่ได้เป็นเครื่องจักรปั๊มขึ้นมานะครับ เป็นการคุ้ยมือ ลวดลายก็จะมีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมก็จะมีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผม รายการที่สองนะครับ เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์เพียวๆนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีการลงยานะครับผมเป็นทองคำล้วนเลยนะครับ จะสร้างอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาแดงนะครับผม แต่เป็นหน้ากาก ทองคำแท้นะครับผม หน้ากากที่เป็นทองคำแท้เลย จะสร้างอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ลงยาสีประจำวันเกิดนะครับ เริ่มจากวันอาทิตย์สีแดงก่อนนะครับผม สร้างอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์สีเหลืองนะครับ ก็สร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ วันอังคารนะครับผม ลงยาสีชมพูนะครับ จะสร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่ากับวันจันทร์นะครับผม วันพุธนะครับ วันพุธกลางวันนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับผม สร้างเท่ากันนะครับ สีดำนะครับ ลงยาสีดำเป็นพุธกลางคืนนะครับ สร้างเท่ากันนะครับ วันถัดไปนะครับ วันพฤหัสสีส้มนะครับผม จะสร้างเท่ากันนะครับ วันศุกร์สีฟ้านะครับผม วันเสาร์ลงยาสีม่วงนะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผม ไม่มีลงยานะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เลย จะสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเนื้อนวโลหะแก่ทองคำนะครับ เป็นนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำ สังเกตผิวเหรียญนะครับ ก็จะมีสีทองค่อนข้างเยอะ เพราะว่าส่วนผสม หลักที่เยอะที่สุดจะเป็นทองคำนะครับผม รองลงมาก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับโลนวโลหะนะครับ จะมีส่วนผสมทั้งหมด เก้า ชนิดด้วยกันนะครับ ส่วนผสมที่เยอะที่สุดก็จะเป็น เนื้อทองคำนะครับ แล้วรายการนี้นะครับ จะเป็นลงยาแดงหน้ากากเงินแท้ด้วยนะครับผม สร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อถัดไปนะครับ อันนี้ก็ลงยาแดงเหมือนกันนะครับผม แต่ไม่มีหน้ากากนะครับ รายการนี้จะสร้างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นนวโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับ รายการนี้ไม่มีลงยานะครับผม เป็นนวโลหะแบบแท้ๆเลยนะครับ โลหะเก้าชนิดผสมกันนะครับ เพียวๆเลยแก่ทองคำด้วยก็จะสีออกทองๆหน่อยนะครับ แบบนี้ สร้างเท่ากับลงยาแดงนะครับผมเท่ากันนะครับ รายการถัดไปนะครับ เป็นตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วหน้ากากกระไหลทองนะครับ รายการนี้นะครับ สังเกตสีผิวให้ดีนะครับผม สีผิว ขาวๆนะครับ ดำๆขาวๆแบบนี้นะครับ เป็นตะกั่วนมแน่นอนนะครับ ตะกั่วนมที่มีชื่อเสียงก็ตะกั่วนมกรุเก่ากาญจนบุรีนะครับผม เหรียญจำปีสี่ห้านะครับ เป็นตะกั่วกุเก่านะครับอายุหลายร้อยปีนะครับเป็นพันปีนะครับเพราะฉะนั้น ตะกั่วเนี่ยเป็น วัตถุที่สมัยก่อนนิยมทำเป็นเครื่องรางนะครับที่เน้นในทางคงกระพันชาตรีนะครับเพราะฉะนั้นสายเหนียวจะรู้จักกันดีนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลสายเหนียวเนี่ยต้องเนื้อตะกั่วนะครับผมไม่ธรรมดาแต่เนื้อนี้ที่ พัฒนาขึ้นมาคือมีหน้ากากกระไหลทอง คือหน้ากากกระไหลทองเนี่ยจะทำให้มีความแข็งแรงนะครับเพราะกระไหลทองทำมาจาก เนื้อมหาชนวนนะครับ แล้วทำกระไหลทองเอามาครอบตะกั่วไว้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับ เนื้อตะกั่วที่เป็นเนื้ออ่อนนะครับก็จะเกิดการบุบการแบบโดนนิดโดนหน่อยนะครับก็จะทำให้อ่า มีตำหนิเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับแต่การมีหน้ากากกระไหลทองขึ้นมานะครับก็จะทำให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีพุทธคุณนะครับขึ้นมารอบด้านนะครับผมไม่ใช่แค่สายเหนียวอย่างเดียวนะครับผม เนื่องจากเนื้อมหาชนวนก็มีพุทธคุณอีก ด้านหนึ่งนะครับที่เด่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนื้อนี้ไม่ธรรมดานะครับสร้างอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถือว่าน้อยมากๆนะครับผม รายการถัดไปนะครับเป็นมหาชนวนกระไหลทองนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะมีความแตกต่างจากกระไหลทองรุ่นอื่นๆคือลงยาสีประจำวันเกิดที่เป็นพื้นหลังนะครับเป็นสีหลักนะครับแต่อีกสองสีที่ลงยาขอบกับลงยาด้านหลังเหรียญนะครับคือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นสีที่เสริมในด้านโชคลาภแล้วก็ความร่ำรวยนั่นเองนะครับวันอาทิตย์นะครับก็จะเสริมสีดำกับสีม่วงขึ้นมานะครับ นี่นะครับถ้าเป็นวันจันทร์นะครับก็มีสีดำกับสีส้มนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับ วันอังคารนะครับก็จะมีสีแดงนะครับขอบแดงกับหลังสีขาวเพิ่มเข้ามานะครับ วันพุธนะครับกลางวันนะครับเพิ่มสีขาวกับสีฟ้านะครับ วันพุธกลางคืนนะครับเพิ่มสีขาวกับสีแดงนะครับผม นี่นะครับวันพฤหัสนะครับเพิ่มสีแดงกับสีขาวนะครับ วันศุกร์สีฟ้านะครับผมเพิ่มขอบสีแดงกับหลังสีเขียวนะครับ สีม่วงนะครับก็เพิ่มสีฟ้ากับสีแดงด้านหลังขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับรายการนะครับ ทั้งแปดสีแบบนี้นะครับ เพิ่มด้านโชคลาภแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามานะครับผม แล้วก็จะสร้างอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหมือนกันนะครับ นี่นะครับถ้ามีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเนื้อนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจนะครับ รายการถัดไปเป็นมหาชนวนนะครับซาตินเงินลงยาแดงนะครับซาตินเงินเป็นเหรียญที่มีความคมชัดอยู่แล้วนะครับผมลงยาแดงเข้าไปก็จะทำให้เหรียญมีความสวยงาม โดดเด่นไปอีกแบบนะครับผม ก็มีซาตินเงินไปแล้วก็จะมีซาตินทองแดงนะครับลงยาแดงเหมือนกันนะครับคู่นี้มาคู่กันเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อ่ารายการนี้นะครับผมก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่มีความนิยมนะครับซาตินเงินหน้ากากกระไหลทองนะครับ พื้นหลังเป็นสีเงินองค์เป็นสีทองโดดเด่นแน่นอนนะครับผมอีกเนื้อหนึ่งคู่กันนะครับ องค์เป็นซาตินทองแดง นะครับเอ๊ะอ่า โทษทีครับ พื้นหลังนะครับเป็นซาตินทองแดงแต่องค์เป็นกระไหลเงินนะครับผม ส่วนเนื้อถัดไปนะครับเป็นมหาชนวนซุปสามกษัตริย์นะครับผมรายการนี้จะมีความละม้ายคล้ายกับจำปีสี่ห้านะครับผมเพราะว่าองค์สีทองพื้นสีขาวขอบสี นาคแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่มีความสวยงามโดดเด่นนะครับเพราะว่าสีนั้นมีความตัดกันคมชัดสวยงามใครที่ชอบสีทองสีเงินนะครับสีนาคทองเงินนาคสามกษัตริย์แบบนี้นะครับก็แนะนำเนื้อนี้เลยนะครับผมส่วนเนื้อถัดไปนะครับก็เป็นมหาชนวนชุบแบล็กโรเดียมนะครับก็จะมีลายทองกับลายเงินนะครับสร้างอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่ากันนะครับนี่นะครับลายทองกับลายเงินนะครับก็จะมีความสวยงามที่โดดเด่นนะครับ คนละแบบแล้วแต่คนชอบนะครับผมส่วนเนื้อถัดไปนะครับเป็นมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายขัดเงานะครับใครที่ชอบสีทองนะครับเป็นพ่นทรายแบบนี้นะครับ ก็จะ โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าพื้นหลังเป็น พื้นแบบพ่นทรายก็จะไม่เงานะครับแต่ว่าจะทำให้องค์นั้นก็ดูเด่นนะครับผมโดดเด่นเป็น สง่านะครับอีกแบบสร้างอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อีกเนื้อหนึ่งนะครับก็เป็นมหาชนวนกระไหลเงินพ่นทรายขัดเงานะครับพ่นทรายขัดเงาเหมือนกันนะครับเพียงต่างกันแค่เป็นกระไหลทองกับกระไหลเงินนะครับแล้วแต่ท่านใดนะครับที่ชอบกระไหลทองหรือว่าชอบกระไหลเงินก็สามารถหาบูชากันนะครับผมทำบุญกับทางวัดเท่านั้นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ได้รับเหรียญตรงนี้มาไว้บูชานั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อถัดไปเป็นทองประกายรุ้งนะครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ สำหรับใครที่ชอบผิวสีรุ้งๆนะครับสีทองออกประกายรุ้งๆแบบนี้นะครับสร้างอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อถัดไปนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผมจะสร้างอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สำหรับใครที่ชอบเป็นองค์สีทองทองแบบนี้นะครับทองฝาบาทนะครับก็คล้ายๆทองเหลืองนะครับผมก็สามารถที่จะเช่าหาบูชากันได้นะครับใครที่ชอบเนื้อนี้ส่วนเนื้อถัดไปนะครับเป็นเนื้อล่างนะครับรายการนิยมเลยก็คือเนื้อมหาชนวนลมดำโบราณนั่นเองนะครับผม เนื้อมหาชนวนเนี่ยเป็นการผสมนะครับชนวนตั้งแต่รุ่นก่อนๆมานะครับสู่จากรุ่นสู่รุ่นต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชนวนมีการพุทธาภิเษกในทุกๆพิธีนะครับเพราะฉะนั้นพุทธาภิเษกมาไม่รู้กี่วาระนะครับ ถึงจะมาเป็น ชนวนของเหรียญรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะครับเกิดจากการผสมของโลหะหลายๆชนิดรวมกันนะครับที่ไม่จำกัดสัดส่วนนั่นเองนะครับแต่ขอให้เป็นหล่อหลอมรวมกันได้แล้วก็นำมาเป็นชนวนรุ่นต่อรุ่นเพราะฉะนั้นเนื้อชนวนนะครับพุทธคุณรอบด้านนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ จะสร้างอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมก็ทำบุญกับทางวัดเพียง สามร้อย บาทนะครับ ก็สามารถที่จะได้รับเหรียญตรงนี้นะครับผมมาไว้เป็นที่ระลึกบูชาแล้วก็เอามาไว้ติดตัวนะครับ ไว้ใช้พุทธคุณนั่นเองนะครับผม สำหรับนะครับ รายการถัดไปนะครับ ก็จะเป็นชุดกรรมการสามเหรียญนะครับผมใครที่ชอบลงยาแบบนี้นะครับ แดงนะครับ ลงยาหน้าหลัง เขียวลงยาหน้าหลัง ดำลงยาหน้าหลังแบบนี้นะครับผมก็แนะนำชุดกรรมการนะครับผม ทั้งสามเหรียญนี้นะครับผมก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับผมจัดสร้างอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ชุดเท่านั้นนะครับผมก็สามารถที่จะไปร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็สามารถที่จะได้รับเหรียญตรงนี้เป็นที่ระลึกบูชานั่นเองนะครับผมใครที่ชอบสีแดงเพียวๆเลยนะครับ ถูกแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ สีเขียวเหนียวซับเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ นี่ครับรุ่นนี้นะครับไว้บูชาได้นะครับ ถ้าใครอยากชอบสีดำดูดซับนะครับ แบบ เข้มขลังเข้มขลังดุดันนะครับ สีทองสีดำแบบตัดกันแบบเข้มขลังดุดันนะครับ ก็ บูชาได้นะครับ ชุดกรรมการนะครับผม นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ สามสิบเจ็ด รายการที่ทางวัดเปิดให้จองก่อนที่จะถึงงานบุญกฐินนั่นเองนะครับ เปิดให้จองนะครับ ก่อนงานบุญกฐินก็สามารถเลือกทำบุญนะครับ เลือกรายการนะครับ ได้ตามสิ่งที่เราชอบนะครับ ที่มีโอกาสได้ร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับ เราก็เต็มที่เลยนะครับ ทำบุญเท่าไหร่นะครับ ก็รับเหรียญมาไว้บูชาก็เท่านั้นเองนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมมองนะครับว่าการทำบุญแล้วได้วัตถุมงคลมาเป็นสิ่งตอบแทนนะครับ ก็เหมือนเป็นที่ระลึกนะครับ ในการระลึกถึงในเบื้องหลังนะครับ การทำบุญที่แท้จริงนะครับ ในขณะที่เรากำลังทำนะครับ จิตใจด้วยบริสุทธิ์อยากจะทำจริงๆนะครับ เราก็ทำด้วยความเต็มใจบุญเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่เราทำแล้วนะครับ เรานึกถึงบุญนั้นอยู่นะครับ เรามองเห็นเหรียญรุ่นนี้ เออ เราได้ทำบุญกับทางวัดนะครับ เรานึกถึงแล้วเราก็ยังอิ่มอกอิ่มใจสบายใจอยู่ นั่นก็คือยังเป็นบุญที่เป็นบุญเต็มอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการทำบุญไม่ได้บอกว่าทำบุญจำนวนเท่าไหร่นะครับ แต่ทำบุญขอให้ใจอยากทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นึกถึงบุญที่เคยทำนะครับ ก็ยัง สบายใจอยู่นะครับผม นั่นคือบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุญเต็มที่เราได้นะครับ อานิสงส์มหาศาลนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เมื่อเราทำไปมากๆนะครับ ก็จะทำให้ บุญนี้นะครับผม เต็มนะครับผม แล้วก็เป็นบุญที่มหาศาลช่วยเหลือเราในอนาคตแน่นอนนะครับผม ส่วนรายการนะครับ ที่ ยังไม่ได้เปิดจองนะครับ ก็ยังมีอีกนะครับผม สามสิบเจ็ด รายการนะครับ ก่อนหน้าเปิดให้มีการจองนะครับ รายการที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นมหาชนวนกระไหลทองลงยาดำ ลงยาแดงขอบด้านหน้านะครับผมสร้าง ห้าพัน เหรียญเนี่ย ก็ยังไม่เปิดให้บูชานะครับ ก็จะสมนาคุณให้กับผู้ที่ร่วมสมทบทุนบูรณะวัดจุฬามณีนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับผม สร้างอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญ สามสิบแปด รายการแรกนะครับผม ผ่านไปนะครับ รายการถัดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าขนาดพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญถวายหลวงพ่ออิฐนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเลย แล้วแต่ดำริของหลวงพ่อนะครับ ว่าจะนำมาแจกหรือจะนำมาเปิดให้บูชา เปิดให้ร่วมบุญในตอนไหนแล้วแต่ดำริของหลวงพ่อนะครับผม ส่วนนะครับอีก แปด รายการนะครับ เป็นรายการร่วมบุญกับทางวัดจุฬามณีนะครับผม หนึ่งถึงสาม นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนรมดำโบราณ หน้ากากกระไหลทองนะครับผม อีกรายการหนึ่งเป็นหน้ากากกระไหลเงิน อีกรายการหนึ่งเป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับ สร้างรายการละ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็เป็น ของที่ระลึกนะครับ ในงานสวดนพเคราะห์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเดือนธันวานั่นเองนะครับผมสิ้นปีนะครับ งานบุญใหญ่นะครับ ปีใหม่นะครับผมก่อนปีใหม่ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเปิดให้สมทบทุนนะครับ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจุฬามณีในโอกาสต่อไปนะครับผม ส่วนรายการ ชุดของขวัญนะครับ มีทั้งหมด ห้า รายการสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ เนื้อเงินบริสุทธิ์ เนื้อนวะโลหะเต็มสูตรแก่ทองคำนะครับ มีมหาชนวน แล้วก็มีเนื้อชนวน ห้า เนื้อนี้นะครับผม ก็ทางวัดก็จะเปิดให้สมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจุฬามณีต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับผม ก็โปรดติดตามนะครับ ถ้าท่านใดอยากร่วมบุญกับทางวัดก็ แค่เตรียมปัจจัยไว้นะครับ ในอนาคตวัดเปิดให้เมื่อไหร่ก็ทางวัดก็จะมีการประกาศออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับผม นี่นะครับก็ สำหรับรายการนะครับ สามสิบเจ็ด รายการแรกนะครับ ที่กล่าวถึงก็คือเปิดให้จองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางช่องทางออนไลน์วัดจุฬามณีนะครับ แล้วก็ศูนย์จองชั้นนำทั่วประเทศนะครับผม ที่เปิดให้จองนะครับ ก็ยังเปิดให้จองเรื่อยๆจนกว่ารายการจะเต็มนะครับผม ท่านใดที่จองนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม ก็สำหรับบุญกฐินนะครับ ไปถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับผม ในหนึ่งปีนะครับผม บุญกฐินเนี่ยจะมีแค่ โอกาสเดียวในการทำก็คือ หลังจากออกพรรษาเพียงหนึ่งเดือนนะครับ ทุกวัดทั่วประเทศนะครับ ก็จะมีการจัดบุญทอดกฐินนะครับ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ ให้ครบทุกวัดเลยนะครับ เพราะมีระยะเวลาแค่นั้นเป็นบุญกฐินนะครับ เพราะฉะนั้นบุญกฐินเป็นโอกาสหนึ่งครั้งในปีนะครับ ที่สามารถร่วมบุญได้ เพราะฉะนั้นมีเวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับ เท่านั้นเอง วัดจุฬามณีนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญนะครับ จะทอดกฐินนะครับในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์แรม เจ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับ ปัจจัยนะครับที่ได้จากงานกฐินนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะซื้อที่ดินนะครับ สิบสอง ไร่หนึ่งงาน แปลงที่สองนะครับ ก็เป็นทางเข้าวัดอีกทางหนึ่งของทางวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับ เพราะปัจจุบันนะครับ ทางเข้าวัดจุฬามณีก็มีแค่เส้นทางเดียว ก็จะทำให้การจราจรติดขัดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากประชาชนที่ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพรวัดจุฬามณีนะครับ มีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ และก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทางวัดจุฬามณีนะครับ ก็มีดำริที่จะนำทุนทรัพย์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับประชาชนทุกท่านได้เกิดความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาทำบุญ หรือว่าชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็ให้คลายความนะครับเดือดร้อนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดนะครับที่ได้ร่วมบุญนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมก็สามารถที่จะร่วมบุญกับทางวัดได้โดยตรงนะครับ หรือว่าผ่านศูนย์จองวัดจุฬามณีนะครับผมเพียงบูชานะครับผมสั่งจองวัตถุมงคลนะครับท้าวกุเวรเทพบุตรสองทศวรรษนะครับ รุ่นจำปีร่ำรวยนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ ถือว่าเป็นวิหารทานอันยิ่งใหญ่นะครับผมหรือว่าจะร่วมบุญโดยตรงกับทางวัดได้เลยนะครับผมก็โอนเงินเข้าบัญชีวัดจุฬามณีนะครับ ได้โดยตรงนะครับ ต้องเป็นบัญชีวัดจุฬามณีเท่านั้นนะครับผมหรือสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่กองอำนวยการวัดจุฬามณีได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะครับผมสุดท้ายนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดเลยนะครับผมสำหรับนะครับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านใดที่ต้องการร่วมทำบุญกับทางวัดก็สามารถที่ติดต่อทางวัดได้โดยตรงเลยนะครับผมที่เพจวัดจุฬามณีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับผมแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ